เรื่องราวลึกลับ ตำนานเหนือโลก กับ History of Universe เมืองลับที่มีจริงบนพื้นผิวดวงจันทร์ ข้อมูลลับจากวงในเปิดเผยแฟ้มลับทางด้านความมั่นคงโลกชั้นสูงสุด ระบุว่า ภาพถูกถ่ายเมื่อปี 1966 โดยยานอวกาศสำรวจดวงจันทร์ Lunar Orbiter program โคจรรอบดวงจันทร์ สังเกตเห็นสิ่งปลูกสร้าง ณ ที่ด้านมืดหรือด้านไกล สิ่งที่ค้นพบคือ อาคาร โดม หลอดแก้วโปร่งแสง ต้นไม้ โรงงาน และเสาอากาศยื่นออกมาจากพื้นผิวดวงจันทร์ องค์การนาซาเมื่อรู้เห็นตกใจอย่างมาก และตื่นเต้นมากได้รู้ว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ตัดสินใจจะเปิดเผยเรื่องมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์ให้ชาวโลกรู้ แต่มีกลุ่มรัฐบาลเงาไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมาก เพราะยังไม่ถึงเวลาที่สาธารณชนจะได้รับรู้ความจริง รัฐบาลเงาจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความลับเรื่องดวงจันทร์ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชน เป็นเวลายาวนานกว่า 70 ปี นักบินอวกาศนาซาต่างเรียกร้องให้รัฐบาลเงาเปิดเผยต่อสาธารณชนเสียที แต่ก็ไม่มีวี่แววที่จะเปิดเผย สิ่งที่องค์กรนาซารับรู้เป็นสิ่งที่รู้มาแล้วก่อนหน้าถึง 50-100 ปี หรืออาจจะ 200 ปีด้วยซ้ำ เพราะเมื่อ 200-300 ปีก่อน ปัญญาชนต่างพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาว รายงานของนักดาราศาสตร์ยุคนั้นถูกจดบันทึก นาซาต่างรู้ดี และนาซาร่วมรวบรวมรายงานแฟ้มนั้นไว้ ปัจจุบันนี้สิ่งที่นาซาเปิดเผยต่อสาธารณชนคือ เป็นสิ่งที่รู้แล้วไม่ต่ำกว่า 50-100 ปี หรือบางทีอาจจะ 10-20 ปี โดยการเปิดเผยของนาซาถูกจัดเป็นล็อกๆ เช่น ปีนี้เปิดเผยเท่านี้ ปีหน้าเปิดเผยเท่านี้ เว้นแต่ว่านักดาราศาสตร์สมัครเล่น ถ้ารู้ก็เอาเครดิตไป การเปิดเผยข้อมูลถูกจัดเป็นล็อกๆไว้แล้ว สิ่งปลูกสร้างวางเรียงเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ นี่คือสิ่งประดิษฐ์ลึกลับ ใครเป็นเจ้าของ ตามเอกสารระบุว่า มนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์ คือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา อาศัยอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือก มาแบบเป็นมิตร มาเที่ยว จัดตั้งโรงแรมอยู่ด้านมืดดวงจันทร์ ไม่ได้มารุกราน มนุษย์ต่างดาวไม่ได้อยากอยู่หลบๆซ่อนๆ ยินดีติดต่อกับชาวโลก แต่การติดต่อนั้นมนุษย์ผู้ใดมีอำนาจสูงสุด อยากถามผู้นำมนุษย์ว่า ยอมรับให้มนุษย์ต่างดาวมีหรือไม่ คำตอบคือไม่ เอกสารลับอีกชิ้นหนึ่งระบุว่า เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 1954 ประธานาธิบดี ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวร์ พักผ่อนอยู่ในเขตปาล์มสปริงส์ แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เกิดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ข่าวอย่างเป็นทางการณเวลานั้นระบุว่าเขาต้องเข้ารับการรักษาฟันฉุกเฉิน แต่ในความเป็นจริง เขาถูกแอบพาไปยังฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดส์ เพื่อเข้าพบกับมนุษย์ต่างดาวสองตน ประธานาธิบดีจอมพลดไวท์ ดี ไอเซนฮาวร์ ตกลงลงนามยอมรับสนธิสัญญากับมนุษย์ต่างดาว และกล่าวลงในจารึกประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติดังนี้ เราจำเป็นต้องทำสนธิสัญญาปกป้องโลก ดำรงไว้เพื่อเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ ในอนาคตเมื่อถึงเวลาที่สมควร ควรเปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้ เราขอตัดสินใจในการปกปิดความลับนี้ เพื่อให้ประชาชนได้อยู่อย่างมีความสุข ไม่หวาดกลัวต่อภัยอันตรายจากมนุษย์ดาวดวงอื่น โดยข้อตกลงนี้มีชื่อว่า สนธิสัญญา ทัวร์ IX ซึ่งเป็นสนธิสัญญาว่าจะเปิดเผยเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือไม่ คำตอบคือไม่ และด้วยการรักษาเผ่าพันธุ์มนุษยชาติเอาไว้ โดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขในการปล่อยให้มนุษย์ต่างดาวครอบครองน่านฟ้าของอเมริกา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มนุษย์ต่างดาวจะลักพาตัวใครไปก็ได้ เพื่อนำมนุษย์ไปทดลองบางอย่าง แต่เหยื่อเหล่านั้นจะถูกล้างความทรงจำเกี่ยวกับการลักพาตัวไป ส่วนข้อแลกเปลี่ยนที่รัฐบาลสหรัฐได้รับ ก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวได้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวที่เรานำมาแชร์ให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวต่างๆ มานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปค่ะ